หมอคนหนึ่ง มีแมว ที่เลี้ยงไว้ ว่าอายุสิบกว่าปีได้ แมวตัวนี้เนี่ย มันก็ ชอบหาที่หลบมุม บางทีก็ หลบอยู่หลังม่าน บางทีก็ไปหลบอยู่ ใต้บันได บางทีก็ไปหลบอยู่ในตู้นะ ตู้ใส่โทรทัศน์ แมวตัวนี้ก็ ชอบ ไปหลบอยู่ข้างหลังก็มี รวมทั้งหลบอยู่หลังม่าน พอไปอยู่ใน ที่ เหล่านี้แล้วจะรู้สึกสบาย ปลอดภัย เหมือนกับว่ามันเป็นที่ปลอดภัยของเขา แต่ว่ามีจุดหนึ่งนะที่ แมวตัวนี้นะ ชอบไปนั่งเล่น คืออยู่บนพรม กลางห้องนั่งเล่น มันไม่น่าจะเป็นที่หลบภัยอะไรได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นที่โล่ง แต่ว่าแมวตัวนี้รู้สึกว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย เพราะเวลาอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะนิ่งสงบผ่อนคลาย ใครจะเข้ามาในบ้าน มันก็ยังนิ่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ เหมือนกับว่าเป็นจุดที่เขารู้สึก ปลอดภัยที่สุด เป็นจุดที่ไม่มีความกลัว สบาย เป็นตัวของตัวเอง เรานี่แกก็ได้คิดนะว่าคนเรามันก็เหมือนกันนะ ต้องการที่ที่ปลอดภัย ในยามที่มีความวิตกกังวลในยามที่มีความทุกข์ พออยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะ สบาย บางคนก็ เลือกเอา ใต้ต้นไม้ใหญ่นะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดพักพิง เวลากลุ้มอกกลุ้มใจเวลามีความเครียดพอมาอยู่ ใต้ต้นไม้นี่แล้วก็สบาย รู้สึกอบอุ่นมั่นใจปลอดภัย เรานี่ก็เลยได้ความคิดนะว่า เวลาผู้ป่วย มาหาเนี่ย หลายคนเนี่ยเป็นโรคร้ายโรคมะเร็ง แล้วก็ก็เป็นธรรมดานะ ย่อมมีความกลัวมีความวิตกมีความกังวลมีความเครียด หมอคนนี้เนี่ยนอกจากจะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการรักษาการดูแล หรือการเยียวยาทางกายแล้ว ก็ยังเห็นถึงความสำคัญนะของการ เยียวยาจิตใจด้วย และวิธีหนึ่งที่หมอแนะนำกับผู้ป่วยของตนหลายคนนะ ช่วยลองจินตนาการ ด้วยการหลับตาแล้วก็นึกถึง สถานที่ที่ตัวเองรู้สึกปลอดภัย มีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นผู้ชาย มะเร็งลำไส้ หมอก็แนะนำอย่างเนี้ย ว่าลองจินตนาการนะ ว่าได้ไปอยู่ ในที่ที่ปลอดภัย เพราะเชื่อว่าจะช่วยทำให้หายเครียดหายกังวล เดี๋ยวก็จินตนาการนะแต่ว่าจินตนาการเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะ จินตนาการถึงบ้านของตัว ก็ยัง ไม่รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ปลอดภัยอบอุ่นทำให้รู้สึกมั่นคง นึกไปถึง ริมน้ำ ที่ตัวเองเนี่ยชอบตกปลาหรือเดินเล่น มันก็ยังไม่ใช่นะ นึกไปถึงที่ทำงาน นั่งอยู่หลังโต๊ะ ที่ตัวเองคุ้นเคย ที่ที่ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จหลายอย่าง ในการทำงาน มันก็ยังไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัย นึกไปถึง หัวโต๊ะในห้องประชุมนะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็น ประธานหรือ ซี อี โอ ของบริษัท ก็เลยเป็นใหญ่นะ ในที่ประชุมนั้นแต่ก็ยังรู้สึกไม่ใช่ นึกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอ แต่หมอก็ ให้กำลังใจนะว่าให้ลองนึกต่อไปดู จนกระทั่งแกนึกไปถึงตอนที่เป็นเด็กนะแล้วก็อยู่ในอ้อมแขนของแม่ ตอนนั้นเราจะรู้สึกอบอุ่นมั่นคง สบาย ตอนที่กำลังรู้สึกสบายอบอุ่นสงบอยู่เนี่ย ก็นึกขึ้นมาได้ว่า แขนที่ โอบตัวเองอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แขนของแม่นะ มันเป็นแขนของตัวเอง ก็แปลกใจนะทำไม จึงรู้สึกสงบ แล้วก็เลยพบว่าอ๋อ แท้ที่จริงเนี่ยสถานที่ที่ปลอดภัยเนี่ยมันก็อยู่ในตัวเรานี่เอง มันอยู่ในใจ แล้วมันก็อยู่ กับเขามานานแล้ว แต่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย สุดท้ายเนี่ยเขาพบว่าเนี่ย สถานที่ที่ปลอดภัยที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นมั่นคง ไม่หวาดกลัว ไร้ความวิตกกังวลก็คือ ใจที่สงบนั่นเอง เป็นการค้นพบนะที่สำคัญมาก เพราะว่า ในเวลาที่เขามีความวิตกกังวลมีความเครียด เพราะโรคร้ายเนี่ย การกลับมาสู่ความสงบภายใน มันช่วยทำให้เขารู้สึกดีขึ้น คนเราเนี่ยมักจะคิดว่าสถานที่ปลอดภัยมันอยู่ข้างนอก ที่ที่รู้สึกอบอุ่นมั่นคง มันก็มีส่วนจริงนะบางคน ถ้าได้ นึกถึงบ้าน ที่เคยอยู่กับพ่อแม่ในวัยเด็ก รู้สึกอบอุ่นมั่นคง และถ้าได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆก็จะรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่า สิ่งที่ มันสำคัญกว่านั้นเนี่ยเพราะมันมีอยู่แล้วในตัวเราเนี่ยก็คือ ความสงบภายใน อันนี้มันคล้ายๆกับ หรือโยงไปถึงเรื่อง ที่พระเจ้าเนี่ยเคยตรัสนะ เป็นนิทาน เป็นนิทานเกี่ยวกับนกมูลไถ นกมูลไถเนี่ยมันชอบหากินอยู่ ตามทุ่งนา โดยเฉพาะบริเวณที่มีรอยไถ ซึ่ง แข็งแล้ว หรือแห้ง แต่ว่าวันดีคืนดีนกมูลไถตัวนี้ก็ถูก เหยี่ยว จับได้ ตอนที่ลอยอยู่บนฟ้า ในกรงเล็บของเหยี่ยวนกมูลไถก็ พูดเหมือนกับตัดพ้อหรือว่าสารภาพนะว่าเนี่ย นี่เป็นเพราะเราเนี่ยไปหากินนอกถิ่นของพ่อ เราจึงตกเป็นเหยื่อของเหยี่ยวตัวนี้ ไอ้เหยี่ยวตัวนี้มันได้ยินนะมันรู้ภาษานะมันก็รู้สึกว่า ไอ้นกตัวนี้มาอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะรอดพ้นกรงเล็บของมันไปได้ มันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวมันมาก ก็เลยถามนกมูลไถว่าเนี่ย ถิ่นของพ่อเจ้าอยู่ตรงไหน นกมูลไถก็เลยว่าเนี่ยก็อยู่ในทุ่งนานี่แหละ ถิ่นของพ่อเรา เหยี่ยวนี่ก็เห็นว่า ไอ้ทุ่งนาก็ไม่มีอะไรที่ ที่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ ด้วยความมั่นใจนะในความสามารถของตัว แล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าเหยี่ยวไม่ว่านกมูลไทยอยู่ที่ไหนก็ไม่มีทางที่จะรอดพ้นกรงเล็บของตัวเองได้ ก็เลยล่อนลงนะ ที่ทุ่งนาแล้วก็ปล่อยนกมูลไถ ไว้ตรงนั้นแล้วก็เหินขึ้นฟ้า เพื่อที่จะเตรียมโฉบ ลงมา นกมูลไถเนี่ยพอ มาถึงทุ่งนาเนี่ย ก็เลือกจุดตรงที่มันมี มันมีรอยไถ แล้วก็ยืนอยู่ตรง รอยไถนั้นนะ แล้วก็ตะโกนบอก เหยี่ยวนะว่าลงมาเลยลงมาเลย เราพร้อมแล้ว ถูกท้าแบบนี้เนี่ยนกเหยี่ยวก็เลยเรียกว่า ขุ่นเคืองมากเลยพุ่งตัวลงมาอย่างแรงด้วยความเร็ว เพื่อที่จะมาโฉบนกมูลไถ นกมูลไถก็รอจังหวะนะพอเหยี่ยวเนี่ยโฉบลงมาใกล้ๆกับทุ่งนาใกล้ๆกับพื้นดินเนี่ย มันก็รีบหลบเข้าไปอยู่ ใต้ รอยไถ ซึ่งกลายเป็นดินแห้งไปแล้ว เหยี่ยวเนี่ยไม่ทันเฉลียวใจนะ พุ่งมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เบรกไม่ทัน ตั้งใจว่าจะมาโฉบ จับนกมูลไถแต่พอนกมูลไถหลบ มันหยุดไม่ทันนะเหยี่ยว ก็เลยตัวเลยกระแทกกับ รอยไถ นะ กระแทกกับ ดินที่มันแห้ง อกแตกเลยนะ ก็เป็นนั้นว่านกมูลไถปลอดภัย พระเจ้าตรัสเล่านิทานเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ย นกมูลไถตัวนี้อยู่รอดปลอดภัยเพราะอยู่ในถิ่นของพ่อฉันใด ภิกษุทั้งหลายก็เช่นกันนะ จะปลอดภัยจากมารจะปลอดภัยจาก กามคุณทั้งห้าได้ก็เพราะ อยู่ในถิ่นของพ่อเนี่ย ถิ่นของพ่อนั่นคือสติปัฏฐานสี่ พูดอย่างนั้นคือว่า คนเราเนี่ย จะปลอดภัยจากสิ่งล่อเราเยอะอยู่และความทุกข์ทั้งหลายได้เนี่ย เมื่อ อยู่ในภาวะ ที่รู้กายรู้ใจ แล้วก็รู้เวทนารู้ธรรม หรือผู้อย่างคือว่าอยู่ในภาวะที่ ใจเนี่ยนะมันอยู่กับปัจจุบัน ถ้าหากว่าใจเราเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะที่รู้กายรู้ใจหรืออยู่ในภาวะที่เราเรียกว่ารู้สึกตัว เมื่อนั้นเราก็ มี เมื่อนั้นเราก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัย เป็นความปลอดภัยของใจนะ นั่นสิ่งที่ ทำความปลอดภัยทำความอบอุ่นให้กับใจของเราเนี่ย มันไม่ได้ที่ไหนเลยนะ อยู่ในใจของเรานี่แหละ ตราบใดที่ใจเราเนี่ยมีสติมีความรู้สึกตัว มีความรู้ตัวทั่วพร้อม ใจไม่เผลอส่งออกนอกใจมาอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่ในภาวะที่รู้กายรู้ใจ เพราะหากว่าอยู่ในภาวะเนี่ย มันจะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วคนเราเนี่ยเมื่อ อยู่ใน ภาวะที่เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วเนี่ย ความทุกข์มันก็เข้ามาเล่นงานไม่ได้ อารมณ์ รบ ความรู้สึกที่เป็นอกุศลก็ไม่สามารถจะครอบงำจิตได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันมีแต่มันทำอะไรใจไม่ได้ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่มีความรู้สึกตัวก็หมายความว่า ไม่เปิดช่องให้ อารมณ์พวกนี้เข้ามาครอบงำบีบคั้นเผาลน หรือทิ่มแทงใจได้ เมื่อใจเราเนี่ยนะ ส่งออกนอกหรือว่า เข้าไปอยู่ในความหลงหรือไปให้ความหลงครอบงำตรงนั้นแหละเรียกว่า อยู่นอกถิ่นของพ่อแล้ว หรือว่าอยู่นอกถิ่นที่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะเจอกับอันตราย อันตรายที่ว่านี้ไม่ใช่อันตราย จากภายนอกนะ เคยพูดไปแล้วว่าอันตรายมันมีสองอย่างนะอันตรายที่ปกปิด กับอันตรายที่เปิดเผยอันตรายที่เปิดเผยคืออันตรายจากภายนอก นะงูเงี้ยวเขี้ยวขอศัตราวุธ ภัยธรรมชาติผู้ร้าย เดี๋ยวนี้ก็รวมถึงรถยนต์ที่แล่นมาด้วยความเร็ว นะ เชื้อโรคนะ แต่ว่าภัยภายในเนี่ยหรืออันตรายที่ปกปิดเนี่ยคือ ความโศกความโกรธความแค้นความอิจฉาความน้อยเนื้อต่ำใจความโลภ พวกนี้ถ้ามัน เข้าถึงใจเราเมื่อไหร่นะหรือเข้ามาครอบงำใจเมื่อไหร่ก็ เป็นทุกข์เมื่อนั้น แต่ถ้าเราอยู่ในถ้าเราเอาใจมาอยู่ในถิ่นที่ปลอดภัย ก็ไม่มีทางที่ความทุกข์เหล่านั้นจะมา ทำร้ายจิตใจของเราได้ ฉะนั้นที่ที่ปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ อยู่นอกตัวเรานะ เท่านั้นนะที่สำคัญก็คือ ความรู้สึกตัวภายในใจเรา คนเราเนี่ยก็ต้องรู้จักหา รู้จักเข้าถึง นะที่ที่ปลอดภัย ถ้าเรา มีที่ปลอดภัยภายนอกอันนี้ก็ถือว่าดี คนสมัยก่อนเนี่ย ในบางถิ่นนะอย่างเช่นในจีนเนี่ย เวลาคลอดลูกเนี่ยก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้ เป็นต้นกล้าแล้วก็ดูแลต้นไม้นั้นจน นะจนโต เพื่อให้เป็นเพื่อน ของลูกลูกพอโตก็ให้ช่วยดูแลต้นไม้ต้นนี้ จนกระทั่งกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เป็นเพื่อน และเวลา เจ้าตัวเนี่ยนะเกิดความทุกข์เกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวล เกิดความเหนื่อยล้าก็มา มานั่งพักใต้ต้นไม้พิงต้นไม้นี้ เหมือนกับเป็นพี่เหมือนกับเป็นเพื่อน มันก็เป็นภูมิปัญญานะของ ชาวบ้านนะที่รู้จักหา ที่ที่ปลอดภัยให้กับลูก เพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่ดูแลลูกได้ไม่นาน ถึงแม้พ่อแม่ตายไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยที่เป็นเพื่อน เป็นผู้ดูแล ให้กำลังใจ นะ ให้กับลูก แล้วก็เป็นประเพณีนะชาวบ้านเนี่ยก็ เวลามีความทุกข์อะไรเนี่ยก็มา มานั่ง มานอนอยู่ใต้ต้นไม้ มันกลายเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขา นะ แม้จะมีครอบครัวแล้วนะมีลูกแล้วก็ยัง ไม่ทิ้งไม่ลืมนะ บรรยากาศใต้ต้นไม้ ดูแลต้นไม้นั้น เป็นเหมือนพี่เหมือนเพื่อน จนกระทั่ง พอตายเนี่ยเขาก็จะตัดต้นไม้นั้นมาทำเป็นโลง เรียกว่าอยู่คู่กันไปตั้งแต่เกิดจนตาย มันก็เป็นแนวคิดเดียวกันนะที่ว่า ให้คนเราเนี่ยมีรู้จักมีสถานที่ที่ปลอดภัย อาจจะไม่ใช่ความปลอดภัยทางกายแต่เป็นความปลอดภัยทางใจ ที่ที่มีความรู้สึกอบอุ่นมั่นคง นะ ปลอดพ้นจากความวิตกกังวลความกลัว แต่ว่า นอกจากที่สถานที่อย่างนี้แล้วเนี่ย ต้องไม่ลืมนะ ในใจเราเนี่ยมันก็มี ที่ที่ปลอดภัย ที่จะช่วยเราและอยู่กับเราตลอดเวลานะคือความรู้สึกตัว แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยให้ความสำคัญนะหรือเห็นคุณค่าความรู้สึกตัวเท่าไหร่ เราก็เลยตกเป็นเหยื่อของความหลงและตกเป็นเหยื่อของความกลัวความวิตกกังวลความเครียด รวมทั้ง ความทุกข์จากภายนอกความทุกข์จากงานการ ความทุกข์จากความสัมพันธ์ หรืออันตรายจาก สิ่งภายนอก ที่จริงไม่ว่าจะเป็น อันตรายจากภายนอกนะหรือว่า อันตรายจากภายในถ้าเรามีความรู้สึกตัว มันก็ทำให้เกิดความมั่นคง นะสงบผ่อนคลาย เหมือนกับแมวเนี่ยตัวที่หมอแกพูดถึงเนี่ยทั้งที่อยู่กลางบ้าน แต่ถ้าได้อยู่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าเป็นที่ก็ปลอดภัยแล้วเนี่ย แม้คนจะผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่กลัว นะบางทีมีคนแปลกหน้ามาเขาก็ไม่กลัว เหมือนกับว่าเขาได้ชัยภูมิแล้ว เราจะเรียกจุดนั้นเป็นชัยภูมิ ของชีวิตก็ได้ คนเราเนี่ยก็ต้องมี ที่ปลอดภัยหรือชัยภูมิ โดยเฉพาะในใจเรานะ เมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีนักการเมืองคนหนึ่งหาเสียง เพื่อเป็นนายกอบจ.ก็มีคำขวัญว่า ทุกลมหายใจคือชัยภูมิ ถ้าฟังดูดีๆก็มีความหมายที่ดีนะเพราะชัยภูมิที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงจังหวัดนะ มันหมายถึงสิ่งที่จะเป็น ที่ตั้งแห่งความ สงบแห่งความมั่นคง ชัยภูมิเราก็มักจะนึกถึงชัยภูมิในศึกสงคราม แต่คนเราเนี่ยแม้จะไม่ได้สู้รบตบมือกับใครนะ แต่ว่าในใจเราก็มีศึกสงครามอยู่ในบางครั้ง กับกิเลสกับความทุกข์ บ่อยครั้งเราก็แพ้ ถูกกิเลสครอบงำเพราะปล่อยให้ความหลงมันคลองใจ แต่ถ้าเรามีชัยภูมินะ อยู่ข้างในใจ เป็นชัยภูมิที่ เรียกว่าเปรียบเหมือนกับถิ่นของพ่อนะอย่างที่พระเจ้าตรัสเนี่ยคือความรู้สึกตัว นะการที่ จิตอยู่ในภาวะของความตื่นรู้นะเต็มตื่น เพราะมีสติ เป็นสติที่เราสัมมาสติเนี่ย มันก็ทำให้เรามั่นคงนะ ไม่ว่าจะมีภัยมาคุกคามอย่างไร และหมอคนนั้นเนี่ย พอบอกคนไข้เนี่ยได้จินตนาการถึงที่ที่ปลอดภัย ซึ่งสุดท้ายเขาก็พบว่ามันอยู่กลางใจเขานี่เองเนี่ยมันก็เหมือนว่าเขามีชัยภูมินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะ ร่างกายเจ็บป่วยนะแต่ใจก็ไม่ได้ทุกข์เท่าไหร่ มีความสงบมั่นคงผ่อนคลาย นี่พวกเราเนี่ยก็ต้องมี สิ่งที่อยู่ในใจนะที่จริงก็มีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ต้องรู้จัก ค้นพบให้เจอและเข้าถึงให้ได้ จะเรียกว่าถิ่นของพ่อจะเรียกว่าที่ที่ปลอดภัยหรือชัยภูมิก็แล้วแต่ และการเจริญสติของเราเนี่ยมาช่วยเบิกทางให้เราได้ค้นพบ นะสิ่งที่เป็น จุดพักพิง หรือจุดที่ปลอดภัย นะที่สามารถจะเป็นชัยภูมิให้กับ